สวัสดีค่ะ นี่คือ Easy Network นะคะ เราทำ Network ให้เป็นเรื่องง่ายค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาสอนทุกคนนะคะทำการ config นะคะ LAN WAN นะคะ บนอุปกรณ์ของ DrayTek กันค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มต้นกันเลยนะคะ ก็เราเตอร์ของ DrayTek นะคะ จะมี ไอ พี default นะคะ คือ หนึ่งเก้าสอง นะคะ จุดหนึ่งหกแปด ค่ะ จุดหนึ่งจุดหนึ่งนะคะ อันนี้จะเป็น ไอ พี default ของเขานะคะ เพื่อที่จะเข้าหน้า login นะคะ โดยนะคะหน้า login ของเขาเนี่ยก็จะบอกรุ่นไว้นะคะ อย่างเช่นตัวนี้นะคะที่เราใช้นะคะก็คือ Vigor สองเก้าสองห้า นะคะอ่ะยุทอ่า username ของเขานะคะก็คือ admin ค่ะ แล้วก็ password ก็เป็น admin เหมือนกันนะคะ ล็อกอินเข้าไปเลยนะคะ อ่ะค่ะ หน้าแรกที่เราจะเจอนะคะก็คือเป็นหน้า dashboard นะคะ ตัวนี้นะคะก็จะบอกเกี่ยวกับสถานะการเชื่อมต่อนะคะของ DrayTek นะคะอ่ะอย่างเช่นตอนนี้นะคะเราจะเห็นว่าเราเนี่ยเชื่อมกับ WAN หนึ่งอยู่นะคะ แล้วก็ LAN หนึ่งค่ะ และไม่ได้บอกเพียงเท่านี้นะคะ ก็ยังเห็นว่าเขาเนี่ยยังบอกอีกว่าตอนนี้เราเนี่ยใช้ ไอ พี อะไรอยู่บ้างนะคะ แล้วก็สถานะการเชื่อมต่อเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะอ่ะค่ะ ต่อมานะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มทำการ config WAN เลยนะคะ แล้วก็เข้าไปที่หัวข้อ WAN นะคะ อยู่ทางด้านซ้ายมือนะคะ แล้วก็จะมีหัวข้อนะคะ จะมี general setup นะคะ internet access นะคะ multi WAN นะคะอ่า WAN budget นะคะ ให้เราเลือกไปที่ internet access นะคะนะคะ พอเราเข้ามาที่หน้านี้นะคะ เราจะเห็นได้ว่านะคะ มันก็จะมีdetail ต่างๆ บอกเราอย่างมากมายนะคะ บอกว่ามันมีทั้งหมดกี่ WAN นะคะ WAN หนึ่ง WAN สอง WAN สาม WAN สี่นะคะ แล้วก็เป็น physical mode นะคะ เป็นยังไงบ้างนะคะ แล้วก็จะมี access mode เนี่ยให้เราได้เลือกนะคะ ใช้งานนะคะ โดยมีโหมดให้เราได้เลือกเนี่ยทั้งหมดอยู่ สาม โหมดนะคะ ก็จะมีเป็นแบบ พี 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 โอ อี นะคะ ซึ่งเป็นการทำเซิร์ฟเวอร์นะคะอ่ะ static or dynamic ไอ พี นะคะ ตัวนี้ก็เป็นการทำ fix ไอ พี นะคะ แล้วก็รับ ดี เอช ซี พี มานะคะ แล้วก็เป็นส่วนสุดท้ายนะคะ ก็คือ พี พี ที พี แอล ทู ที พี นะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นเหมือนในโหมดของ วี พี เอ็น นะคะ โดยส่วนใหญ่เนี่ยคนเราเนี่ยก็จะนิยมใช้ในโหมดของ static or dynamic ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะก็จะสอนทุกคนเนี่ย config static นะคะกับ dynamic เป็นเบื้องต้นนะคะนะคะ ก็กดเข้าไปเลยค่ะที่ detail page นะคะ ตอนนี้นะคะเราจะมาตั้งค่านะคะเป็นแบบ static ก่อนนะคะอ่ะโดยส่วนแรกนะคะให้เราเนี่ยกด enable ขึ้นมาก่อนเลยนะคะ เพื่อเป็นการเปิดการใช้งาน config ค่ะ แล้วมาดูในหัวข้อของ ไอ พี Network Setting นะคะ ถ้าเรากดอันแรกนะคะ Obtain นะคะ and ไอ พี address automatic นะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นการรับ ดี เอช ซี พี เข้ามานะคะะแต่ตอนนี้เราจะสอนทุกคนเป็น static นะคะ ก็คือให้เลือกเป็น specific นะคะ and ไอ พี address นะคะ ตัวนี้นะคะ ซึ่งการสร้างนะคะเราจะต้องรู้วง WAN ก่อนนะคะว่า WAN เราเนี่ยมี ไอ พี เป็นอะไรนะคะ แล้วก็อยู่วงไหนนะคะ แล้วเราก็ทำการ config เลยค่ะ อย่างเช่นตอนนี้นะคะ เราก็ config ไปเลยค่ะว่า หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปด นะคะจุดหนึ่งร้อยจุดห้าสิบสี่นะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมใส่ subnet mask ด้วยนะคะ อันนี้เป็นทับยี่สิบสี่นะคะ ก็จะเป็น สองห้าห้าจุดสองห้าห้าจุดสองห้าห้าจุดศูนย์ ค่ะ แล้วก็อย่าลืมใส่ gateway ด้วยนะคะ ถ้าเราไม่ใส่ gateway นะคะ อินเทอร์เน็ตเราก็จะไม่ออกนะคะะพอเราใส่เสร็จแล้วนะคะ เรามาดูในส่วนของ ดี เอ็น เอส Server ไอ พี Address นะคะ ตรงนี้นะคะเราต้องใส่ primary server ด้วยนะคะ ก็คือแปดจุดแปดจุดแปดจุดแปด นะคะ แล้วก็ secondary server นะคะ ก็คือ แปดจุดแปดจุดสี่จุดสี่ ค่ะ ใส่เสร็จแล้วนะคะ เรากดโอเคได้เลยค่ะ เพื่อที่เป็นการ fix เรียบร้อยนะคะ รอแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวมันจะทำการอ่ะ reset นะคะอ่ะค่ะ แล้วก็เข้าหน้า login นะคะ เป็น username password เดิมเลยค่ะ admin admin นะคะนะคะ ตอนนี้นะคะเราจะเห็นที่หน้าของ dashboard นะคะ เราจะเห็นได้ว่าสถานะเราตอนนี้เห็นไหมคะ มันขึ้นมาเลยค่ะว่า WAN หนึ่งนะคะ เราทำเป็นแบบ static ไอ พี นะคะ แล้วก็ ไอ พี ที่เรา static ไว้นะคะ fix ไว้ก็คือ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งร้อยจุดห้าสิบ ห้าสิบสี่ นะคะ ตัวนี้นะคะ จะเห็นได้ว่ามันขึ้นเป็นสีเขียวนะคะ สีเขียวแปลว่าเราเนี่ยสามารถใช้งานอินเทอร์เน็ตได้นะคะอ่ะเป็นการ test นะคะอ่ะก็ลองเข้าเว็บเลยค่ะ เห็นไหมคะ เราสามารถเข้าเว็บได้นะคะ แปลว่าตอนนี้นะคะ เน็ตเราสามารถออกได้นะคะ แปลว่าการเซตนะคะ WAN ของเราเนี่ยสมบูรณ์แบบนะคะ ต่อมานะคะ อย่างที่บอกไว้เมื่อกี้เราทำ static ไปเรียบร้อยนะคะ จะมีอีกอันนึงคือเป็นแบบ dynamic ค่ะ dynamic นะคะ ก็อย่าเข้ามาที่เหมือนเดิมค่ะ WAN นะคะ เลือกหัวข้อ WAN นะคะ ทางซ้ายมือนะคะ แล้วก็เข้าไปที่อินเทอร์เน็ตนะคะ Access นะคะ กดเข้าไปค่ะ แล้วก็คลิกนะคะ ตรง Access Mode นะคะ ตรงนี้ให้เลือกเป็น Static or Dynamic ไอ พี นะคะ คลิกที่ Detail Page ขึ้นมาค่ะ ตัวนี้นะคะ จะขึ้นมาหน้าเหมือนเดิมที่เราทำ Static เมื่อสักครู่นะคะ ก็เปิด Enable มันค่ะ พอเปิดเสร็จนะคะ มาดูในหัวข้อของ ไอ พี Network Setting นะคะ เรากดเป็น Obtain นะคะ and ไอ พี Address Automatic เลยค่ะ เพื่อที่จะเป็นการรับ ดี เอช ซี พี เข้ามานะคะ แล้วก็กดโอเคได้เลยค่ะ รอสักครู่นะคะ ตอนนี้มันกำลังรีเซ็ตก่อนนะคะ การตั้งค่านะคะ นะคะมานะคะ มาดูสถานะ dashboard ค่ะ เห็นไหมคะ WAN หนึ่งนะคะ สถานะของเรานะคะ ก็จะเป็น ดี เอช ซี พี Client นะคะ ตรงนี้นะคะ ก็จะบอกว่าเรารับ ดี เอช ซี พี มาแล้วนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ เชื่อมต่อสมบูรณ์ค่ะ เป็นสีเขียวนะคะะเพื่อความแน่ใจนะคะ ะลองเข้าเว็บดูค่ะ ะ จะเห็นได้ว่าเราสามารถออกอินเทอร์เน็ตได้นะคะ ตัวนี้นะคะ แปลว่าการตั้งค่า config ของเราเนี่ยนะคะ สมบูรณ์แบบนะคะ ต่อมาค่ะ ตอนนี้เราจบในเรื่องของ WAN แล้วนะคะ ต่อมาหากเราเนี่ยต้องการเซตนะคะ หรือว่า config LAN ต่อนะคะอ่ะก็เข้าไปที่หัวข้อ LAN นะคะ แล้วทำการอ่ะเข้าที่ general setup นะคะ ตัวนี้นะคะ เพื่อที่จะเปลี่ยนนะคะ ไอ พี address ของ LAN นะคะอ่ะค่ะ ไป config เลยค่ะ ตอนนี้นะคะก็จะเห็นได้ว่าก็จะขึ้นมาหน้านี้นะคะ จะเป็น LAN หนึ่งนะคะ ไอ พี วี ซิก setup นะคะ ให้เราไปดูตรง ไอ พี address นะคะ เราสามารถเปลี่ยน ไอ พี ได้นะคะ ตามความต้องการของเราเลยนะคะ อันนี้นะคะ ก็จะเปลี่ยนเป็น หนึ่งเจ็ดสอง นะคะ จุดสามหนึ่งนะคะ จุดหนึ่งจุดหนึ่งนะคะ และอย่าลืมนะคะ เลือก subnet mask ด้วยนะคะ ตอนนี้จะให้มันอยู่ในวง ยี่สิบสี่ นะคะ แล้วก็คลิกเลือกนะคะ ต่อมาค่ะในหน้าของในส่วนของ ดี เอช ซี พี Server นะคะ config ตัวนี้นะคะ ให้เรานะคะคลิกเลือกที่ enable server นะคะ แล้วก็มันจะมีให้เราเนี่ย ใส่ค่ะว่าเราจะแจก ดี เอช ซี พี นะคะ ตั้งแต่ ไอ พี ที่เท่าไหร่นะคะ ถึงเท่าไหร่นะคะอ่ะ เราก็มาใส่ ไอ พี เราเลยค่ะ ที่เราตั้งไว้นะคะ ก็คือ หนึ่งเจ็ดสอง นะคะ จุดสามหนึ่งนะคะ จุดหนึ่งจุดหนึ่งนะคะ แต่ว่าจุดหนึ่งจุดหนึ่งมันคือ ไอ พี address ใช่ไหมคะ เราจะเริ่มให้มันแจก อ่ะ เริ่มแจกตั้งแต่จุดสองแล้วกัน ไปทั้งหมด ไอ พี pool ตัวนี้นะคะ ก็คือแจกทั้งหมดกี่ ไอ พี นะคะ ก็คือแจกที่ สองร้อย ไอ พี แล้วกันนะคะ แล้วอย่าลืมนะคะ ใส่ gateway ให้เขาด้วยนะคะ ไม่งั้น in อ่า ตัว LAN นะคะ มันจะไม่รู้เส้นทางนะคะ จุดหนึ่งจุดหนึ่งนะคะ gateway ของเรานะคะ เสร็จแล้วค่ะ ก็กดโอเคได้เลยค่ะ รอสักครู่นะคะ เดี๋ยว ไอ พี ตรงนี้นะคะ จะเปลี่ยนนะคะ เป็น ไอ พี ที่เราได้ทำการ config ไว้ใหม่นะคะ ก็คือ หนึ่งเจ็ดสอง นะคะ จุดสามหนึ่งนะคะ จุดหนึ่งจุดหนึ่งนะคะ อ่า สักครู่นะคะ อ่า เห็นไหมคะ สังเกตนะคะ ตอนนี้ ไอ พี ได้เปลี่ยนแล้วนะคะ ก็เป็น หนึ่งเจ็ดสองจุดสามหนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่ง นะคะ ตามที่เราได้ config WAN ไว้นะคะ นะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้จะเห็นได้ว่าสถานะ LAN ของเรานะคะ ที่เราได้ config เมื่อกี้เรา config ที่ LAN หนึ่งนะคะ ไอ พี address นะคะ เปลี่ยนไปแล้วนะคะ ก็เปลี่ยนเป็น หนึ่งเจ็ดสองจุดสามหนึ่ง นะคะจุดหนึ่งจุดหนึ่งนะคะ ทับ ยี่สิบสี่ ก็คือ subnet mask ที่เราได้เลือกไว้นะคะ ตรงนี้นะคะก็จะบอกสถานะการใช้งานของเรานะคะ ค่ะ และนี่นะคะก็เป็นการเสร็จแล้วนะคะสำหรับการ config เบื้องต้นนะคะสำหรับ WAN และก็ LAN นะคะบนอุปกรณ์ DrayTek นะคะ แล้วก็ขอบคุณนะคะทุกคนนะคะที่ทำการรับชมพวกเรานะคะ แล้วอย่าลืมนะคะ ติดตามพวกเรานะคะได้ที่ช่องทางด้านล่างนี้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ